ไอ้จกอุ้มกูดิ จก จก อุ้มกูดิ จก
อุ้มแล้วครับ
อุ้มกู stream อยู่ปะ
อุ้มแล้วครับ
ไม่มึงอุ้มกูดิ
ไม่ครับ
อุ้มกู โอ้โหไอ้สัตว์
อุ้มลุงอยู่เนี่ย
โอ้โห
มันวาบกันวะ
อุ้มกูดิ
มันทำไม
เนี่ยมันหน่วงครับลุงเนี่ยผมอุ้มลุงอยู่เนี่ย
ครับ
โอ้อะไรวะเนี่ย
เนี่ยผมอุ้มเนี่ย
โอ้
ว่าระเบิดเนี่ย
ไอ้จก stream อยู่ปะเนี่ย
เนี่ยลุงมันไม่รับผมเนี่ย
มึง stream อยู่
เต๋ออย่าไปหน่อย
ไม่ครับ
มันไม่น่ารอดจังหวะนี้
ไอ้เต๋อขับรถหน่อย
ไอ้นั่นก็ให้ถอยวิ่งหยุดเลยไม่เห็น ถอยถอยไอ้นั่นบอกถอยวิ่งหยุดอ่ะ
ไอ้จก หายแรกยังวะ
ยังครับ
โดนยิงก็วะ
ไม่หายป่ะลุง ยังไม่หายครับ
หายแล้ว
ผมยังวาไปนู่นไปนี่เลย
อุ้มกูดิอุ้มกูดิอุ้มกูดิ
โอ้เปิดอะไรไม่ได้เลย
ไอ้จกจก
ครับผม
เปิดทวิตกูดิ เปิด stream กู
ครับ ครับผม
เปิดยัง
ไปแล้วครับ
อ่ะฝากด้วย
<laughs> นึกว่ามีอะไร ครับผมก็ วันนี้ รวมตัวไปตีเสาร์อาทิตย์
เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นโฆษกเหรอเขาให้มึงก็ดีไปโง่ไม่ได้มาอธิบายไม่ได้ว่าจะทำอะไร
ขอกินข้าวก่อนนะฮะขอกินข้าวก่อน
ในเมื่อวันนี้ไม่มีโรงเรียน ก็ต้องกลายเป็นศึกใหญ่ของแก๊ง ไม่มีหรอกศึกโรงเรียนนะวันนี้ ไม่พวกเรา อันนี้กูคุยกับใครเนี่ย
มีดอนกันไหมครับ
โอเค
เล่นไพ่ไงไม่มีเงินครับ
มีน้องพี่ลืม
กูพูดแล้วไม่มีใครฟัง กูไม่พูดละนั่นแหละจบ
โอ้ยเหี้ยงึมงำงึมงำมึมมำอะไรมึงเนี่ยโจ๊ก
ไม่ได้อยู่ไหนวะ
มึงคุยกับคนดูด้วยดิ
เดี๋ยวครับ ให้ผมว่าเดี๋ยวแชทแล้วครับผม
เออ
ที่ผมต้องคุยยังไงครับลุง
ก็เหมือน stream มึงอะมึงอันนี้คือ stream มึงอะเนี่ยกูกินข้าวอยู่เนี่ยมึง stream มึงเลยเนี่ยมึงทำเหี้ยอะไรก็ได้
โอ้เขาพิมพ์เหม็นตุเหม็นตุนี่ผมต้องตอบไงครับ
ปกติมึงตอบว่าอะไรอะ
ปกติตอบว่าอาบน้ำแล้ว
นี่ผมตอบสไตล์ผมแล้ว
เออสไตล์มึงไอ้ stream มึงอะอันนี้คือ stream คือช่องมึงแล้วอะอันนี้คือช่องมึงเลย
เหม็นตุก็เชี่ยแล้วเดี๋ยวกูต่อย
โอ้โห
จุ๊บ
ผมลงไปเอาข้าวมาแล้วพี่
ครับพี่
เขาบอกว่าเป็นช่องมึงแล้วใช่ไหม
ใช่
รายได้แบ่งเลย
นี่ผัดกะเพราเซเว่นแม่งของจริงว่ะ
แวะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปตกปลากันต่อที่รายได้ดีว่ะ
แม่งของจริงว่ะ
ครับพี่
หรือว่าผมหิวไว้เฮีย ไม่เคยกินผัดกะเพราที่อร่อยที่สุดในชีวิตนะตอนนี้เลยเนี่ย มันโคตรเผ็ดเลยว่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ไปไหนของเขาน่ะ
หลอนจัด
เลยบ้านด้วยไอ้เหี้ย
แม่งเผ็ดชิบหายอะ
แจ็คไปไหนวะเนี่ย
ขออนุญาตกินข้าวนะครับทุกคนบอกไว้ก่อนนะ ใครหิวก็ขอโทษด้วยนะครับ หิวจริงๆวันนี้หิวจริงครับ เฮ้ยจุกกูฝากกับตีมึงเนี่ยไม่เห็นคุยอะไรเลย
เอ้าครับผม จุกเบอร์จะโอ้ยโทษทีครับพอดีเป็นดาราโปสเตอร์ฮะ ไปยิงหน่อยเผื่อแบบค่าตัวแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ด่าเลยครับ มันเป็นวิถีของดารา ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเขาหญิงเพื่อแบบว่าให้ค่าตัวขึ้น
แจ็ค ขออีกชามเดีย หิวอ่ะ ขออีกกล่อง
จุกอย่างเหรอเอ้ยธรรมดาแล้วครับ ใครก็พูดอย่างนั้น นึกครึ่งเจนจิ
เมาจานด้วย
พาไปดู
อีกไหน
ดีครับน้องพาไปดู สภาพไม่อยู่เลยนะ
เนี่ย feel เนี่ย feel เหมือนผัวเมียกันเลยเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยกูกับมึงเนี่ย
อะไร
อุ้มเลยใน boxing เนี่ย
ไอ้จุกไอ้จุกไอ้จุก มาจานไปด้วย
Sound muted.
หิวจัด มึงคิดยังไงไวะไอ้จุกที่มึงได้อยู่ยืนโปสเตอร์อะแบบเต็งหนึ่งใน12ทีมอะไอ้เหี้ยมึงไปยืนคู่กับพวกไอ้เฉินพวกอะไรอะมึงคิดยังไงบ้างวะ
งงครับพี่
มึงงงเหรอ
ใช่
แล้วทีเนี่ยแบบว่าโปสเตอร์กลางอ่ะหน้าจอไลฟ์อ่ะคนดูเป็นแสนคนอ่ะ
อือหล่อจริงครับอันนั้นอ่ะหล่อจริงลงมานะ
เฮ้ยมึงเมิน bit ได้ไงเนี่ยมีคน donate bit มึงเนี่ย
ใช่ครับขอบคุณมากครับสำหรับ bit นะครับ ก็เจริญสุขเวริมัตวัดนาวครับผมขอบคุณมากครับ
ใช่เหรอมึงขอบคุณดาวด้วยเหรอแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วมันเลยยูทูมัดแล้วมัดมัดนาวอะไรผมก็ขอบคุณอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูมาฝากด้วยเนี่ย stream ช่องมึงเนี่ยนี่คือช่องมึงแล้วเนี่ย
ครับผม ผมมากครับ ผมระเบิดทีวีซีซั่น2ก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็รวมตัวกันอยู่อย่าเพิ่งให้ผมไปทำเรื่องนี้อ่ะจริง
พูดอะไรกันปะ
เปิดจุกมึง stream แทนหลายช่องเลยนะ
ให้แปรงฟันไปด้วยพูดไปด้วย
เออ เอาทุกช่อง
กินทะลุจอไม่ดูสภาพโทรศัพท์มือนะกินเหงื่อมือมือเปล่าครับเนาะมาจาก VK โอ้โหดังจัด
ประธานกูเป็นไรวะ เงียบ
ซื้อมาม่าแป๊บแล้วกัน
เจอมันง่วงอะเด็
พวกอะไรนะพี่ไอจุกไอเหม็นอะไรน่ะ
เอาจะพูดทำเชี่ยอะไรกูสาไม่อ่านเชี่ยดิต้องแข่งกับพี่แทนวาซีต้องแข่งกับพี่แทนพี่แทนเออ
เขาบอกขนาดอยู่ใต้ยังได้กลิ่น
ดี
ๆอะไรจุกพาไปหากระถินหน่อยฮะ
อ่ะมีนะครับไม่มีนะนี่ข่าวปลอมหรือเปล่า
มี
ข่าวลือครับพี่
กูเห็นน่ะ
จุก
ข่าวลือ
กูถึงว่าอยู่โต๊ะมึงยืนนิ่งเลยกันมา
อันนี้มึงพูดเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวลุงไม่อยู่
ไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็เขาฝากอยู่ เออมึงจะเป็นใคร
บิดจุกเอ้ยผมขอบคุณบิดมากครับผมขอบคุณมากนะครับของพี่อะไรนะ พี่อะไรเนี่ย พี่อ่ำ
เนี่ยจุกมึงเล่าเหตุการณ์วันมึงไปเที่ยวดิที่มึงเจอพวกกูอ่ะลองเล่าดิว่าเป็นไงบ้างแต่ละคนอ่ะเดี๋ยวกูมา
ครับพี่คือตอนแรกผมไปไก่แจ็คใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูพูดกับไอ้ลุงกูไม่อยู่กูเล่าให้มึงฟังแล้วกันพวกมึงอ่ะ
เต็มระบบ
คือกูไปเจอแจ็คกูเจอแจ็คสองรอบแล้วกูไม่อะไรหรอกก็เฉยๆว่าแซวมันว่ามันแต่งตัวแบบวันมิ้วไงวันมิ้วกางเกงแบบเดือดตูดหน่อยนึงเกงขาวเงี้ยแล้วทีเนี้ยไปถึงหน้าบาร์เพียใช่ไหม ไอ้กูรู้จักกูไปเจอพี่กัมใช่ไหม แต่กูไม่รู้จักพี่กัมเลยตอนนั้นอะกูไม่รู้จักเลยแบบไม่รู้จักอะ กูนะกูอยู่หน้าบ้านกับไอ้แจ็คใช่ปะ กูดูว่าเอ้ยใครมาเคาะประตูวะ ใครมาเคาะประตูวะกูบอกว่าใครวะไอ้เคียเนี่ย ตอนแรกกูไม่รู้จักพี่กัมนะเว้ยกูพูดอย่างเงี้ยกูพูดอย่างงี้กับไอ้แจ็คจริงนะเว้ย ใครวะไอ้เคียเนี่ยกูพูดอย่างเงี้ย กูถามไอ้แจ็คว่าใครเขาบอกเป็นพี่กัม แล้วกูก็ไหว้เขา แล้วก็เดินเข้าไป ก็เจอพี่ตีนอนร้องแบบเหมือนคนแบบขาดอากาศหายใจอ่ะ นอนข้างๆเขา แล้วก็นอนดูหนัง นั่นแหละครับเท่านั้นแหละแล้วก็เจอพี่เจ้าเล่นเกมครับ นั่นแหละครับแล้วก็เจอพี่พิงค์นั่งอยู่บนหัวโซฟา เจอมาดีนอนอยู่ เจ๊แฟรงค์นั่งอยู่ตรง เนี่ย ใครวะ
หลินไรว่าขมคอเลย
ลูคัสที่เล่นลูคัส นั่นแหละครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเฉยๆ อันนี้ผมพูดกับใครเนี่ยอันนี้ผมคุยกับใครครับเนี่ย
ฟังอยู่
คุยกับแชทไปสิ ตั้ง7,000 คนก็คุยไปดิ
อือ
โอ้โห
มากครับสำหรับการติดตาม
จุก
7,000 คนนะครับ เห็นน้องๆ
ชม
จุก49ส้นตีนนี่49
เฮ้ยก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
เออ ไอ้นี่ น้อง49
49ก็มีหัวใจบอกเขาไปจุกเพื่อน
สภาพแหมดูถูกคนอื่น49ตัวเองใส่ได้หรือเปล่า มึงไอ้เหี้ยไทยมึงอ่ะไม่ได้ด่าเขา
พี่จุกก็บอกว่าพี่จุกคืนชามยัง
โห
ไม่ครับผมเก็บไว้ไงเป็นของที่ระลึกแบบไว้ว่าแบบใครซับ6 เดือนเงี้ยไว้แจกชามวอลแวร์ซับ6 เดือน
ร้องเพลงหน่อยพี่ร้องเพลงหน่อย
ร้องเพลงไม่ร้องแม่จะด่าเอาดิเสียงดังไม่ได้ จุกเงียบอีกแล้ว ก็ไม่เงียบได้ไงก็ดูดิคุยอยู่คนเดียวเนี่ย
เขาก็คุยด้วยเขาคุยคนเดียว
แบบคอมเมนต์แบบคับคลั่งอ่ะ
เออก็คุยอยู่สิ คุยคนเดียวเลยคนคุยตั้งเยอะ คนคุยด้วยตั้งเยอะทำเมิน
เออ เดี๋ยวนี้เมินแล้วดิ
ไปรอโอ้ย ฝากช่องอันนี้ฝากเพื่ออะไรครับ ให้ลุงไม้ครับเนี่ย
กันเลยคุยไปดิ stream มึงเนี่ย กูกินข้าวอยู่ ตีไปก่อนมึงเขินเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ฮะ มึงก็เป็นสตรีมเมอร์ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ผมคุย
ปกติเวลามึง stream มึงทำอะไรอ่ะ
นัวครับ ไอ้ผมหมายถึงว่านัวนี่ครับนัวไพ่อะไรเงี้ย วางไพ่
ขอกินข้าวแป๊บนึงขอกินข้าวแป๊บนึงนะทุกคนคุยกันไปก่อน เคยคุยไปก่อน
ได้ครับ กฐินไปไหนไม่รู้ครับ
เอ้ย
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ช่องกู
ไม่หมายถึงว่าก็ไอ้นี่ครับกฐินผ้าป่าอย่างเงี้ยผมเคยไปเป็นนี่ไง กฐินไหนครับไม่รู้ครับผมไม่รู้จักนะคุณไม่จะมาพิมพ์อย่างนี้นะไม่ใช่
กินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวรีบกินครับรีบกิน ไปบุกเสาร์อาทิตย์ดิไปยืนทำเหี้ยอะไรกัน ไปดิไปบุกเสาร์อาทิตย์ดิไป
ผมไปไม่ได้ถ้าลุงอยู่เงี้ย
เดี๋ยวมึงขับรถกูไง
แรงเอสอ่ะ แรงเอสเนี่ย
ไปไว้ไปกันมาดี